สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านรองศาสตราจารย์ดรสุมาลีชัยสุภรากุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประธานในการเปิดโครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคม และสวัสดี ท่านคณาจารย์ นิสิต นักศึกษา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่กำลังรับชมการถ่ายทอดโครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคม ผ่านระบบออนไลน์ในขณะนี้ ดิฉัน ผู้อำนวยการสำนักงานหมวดวิชาศึกษาทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ในนามประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคม ขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีและผู้บริหารมหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูง ที่ให้การสนับสนุนโครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคมมาโดยตลอด โครงการนี้สำนักงานหมวดวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีมาเป็นระยะเวลายาวนาน และปีนี้นับเป็นปีที่ เก้า แล้ว โครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคม เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอ และประกวดโครงการจิตอาสาของเยาวชน นิสิต นักศึกษาจากทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุน ส่งเสริม และสร้างขวัญกำลังใจ ในการทำความดีเพื่อสังคม ของกลุ่มเยาวชนนักศึกษา และบัณฑิตรุ่นใหม่ที่มีจิตอาสา พร้อมทั้งเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการจิตอาสาที่มีคุณภาพ ควรค่าแก่การยกย่องชมเชย และในปีนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำนักงานหมวดวิชาศึกษาทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม จึงได้ปรับรูปแบบการดำเนินงานโครงการ เป็นการนำเสนอและประกวดโครงการจิตอาสาผ่านระบบออนไลน์ โดยในปีนี้มีกลุ่มเยาวชนและนักศึกษาให้ความสนใจ และเข้าร่วมโครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคมทั้งสิ้น สิบสี่ โครงการจาก เก้า สถาบัน โดยโครงการได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาคัดเลือกโครงการเข้าสู่รอบตัดสิน และในวันนี้เป็นการนำเสนอโครงการที่เข้าสู่รอบตัดสินผ่านระบบออนไลน์ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตัดสินและมอบรางวัล โดยมีทีมที่เข้ารอบประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ ทีมที่ หนึ่ง โครงการหัวใจสีเขียว คัดแยกขยะรีไซเคิลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ทีมที่ สอง โครงการสานพลังชุมชน คน ช้าง ป่า จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ทีมที่ สาม โครงการค่ายอาสาพัฒนาชุมชน ผู้คนใส่ใจรับมือสาธารณภัยห่วงใยสุขภาพ จากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ร่วมกับภาควิชาเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทีมที่ สี่ โครงการสติน อาสาพี่สอนน้อง I can do ซี พี อาร์ and Standard First Aid จากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ทีมที่ ห้า โครงการเติมสีสันสานฝันให้น้อง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และทีมที่ หก โครงการพระนครก้าวตามรอยพ่อสานต่อความดี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โอกาสนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุมารีชัยสุภรากุล ประธานการจัดโครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคม ผ่านระบบออนไลน์ กล่าวเปิดงาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการนักศึกษา คณาจารย์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ขอขอบคุณและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการ จี อี ชวนคุณทำดีเพื่อสังคม โครงการนี้เราจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ เก้า แล้ว แล้วก็ได้รับความสนใจแล้วก็การสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยต่างๆจำนวนมาก ในปีนี้เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มหาวิทยาลัยก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการจัดกิจกรรมการนำเสนอออนไลน์ เราก็ยังได้รับความสนใจจากนักศึกษาจำนวนมาก มีโครงการที่เข้าร่วมโครงการกับเราทั้งหมดเนี้ย สิบสี่ โครงการจาก เก้า สถาบัน คณะกรรมการได้คัดเลือกไว้ หก โครงการจาก ห้า สถาบัน วันนี้จะเป็นรอบตัดสิน หลายคนอาจจะมีคำถามว่าการทำความดีคืออะไร การทำความดีนั้นมีได้หลายลักษณะ ทั้งในเรื่องของการทำความดีในลักษณะที่เป็นการพัฒนาชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็การศึกษา โครงการที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าในฐานะที่เป็นนักศึกษาเราทำความดีอะไรได้บ้าง มีความหลากหลายที่น่าสนใจมาก แต่ดิฉันก็อยากจะสรุปว่าหลักการของการทำความดีมีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของเราเอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักศึกษาทุกคนมีความภูมิใจที่เราได้ทำความดีและให้มีความชื่นใจที่ผลจากการทำความดีของเราได้ส่งผลให้ชีวิตของผู้อื่นมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นด้วยนะคะ ก็อยากจะขอให้ทุกท่านมีความเชื่อมั่น แล้วก็ยืนหยัดในการทำความดีต่อไป การทำความดีนั้นก็เหมือนการปิดทองหลังพระ บางทีก็อาจจะไม่เห็น เราก็อาจจะนึกน้อยอกน้อยใจ แต่ดิฉันก็ขอยกพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์เคยตรัสว่าการปิดทองหลังพระนั้น ถ้าเราปิดทองไปมากๆ ทองก็จะล้นจากหลังพระมาข้างหน้าพระเอง ก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่จะทำความดีเพื่อสังคมต่อไป ขอบคุณค่ะ